Terminal 21 นำคุณเข้าสู่อาณาจักร street แฟชั่น ปลดปล่อยความคิดใหม่ๆ ใส่ Inspiration ที่คุณต้องการ บนเส้นทางของถนนเสื้อผ้าหลากสไตล์ สะพายกระเป๋ากับรองเท้าสุด hip แสดงความเป็นตัวตนที่ไม่ซ้ำใคร ทั้งหมดนี้อยู่ที่นี่แล้ว Terminal 21